เขาไม่ได้ไงเนี่ย
ตกมัน
กำลังถ่ายอยู่ดู
ไม่รู้ก็ได้
เอาผัดพริกแกง ไก่
คิดว่าจะหลอกเขาออกเพราะอะไรหรอ
แล้วก็ไข่ดาว ตัวเองกินอะไร
ก็ทำไม่เป็นไม่ก็เป็นลูก
เจมจิ
คิดอยู่
อ่ะ ก็เอาผู้หญิงนี่แหละ
เอากะเพราหมูกรอบหมึก
ตอนนี้มาร้านข้าวนะทุกคน
เรากินไหม
ชื่อร้าน
เราคงจะรู้เลย
นี่ตามนี้เลยนะคะ เพื่อใครจะมาตามกินก็มาได้
ไหนอะ
ผ่านไปผ่านไป ไปดิ รออะไรอ่ะจ๊ะ
ก่อนนะจะบอกให้นะเป็นรู้อ่ะเป็นเมียลูกเมียเมียลูกเขาลูกชาย เป็นเมียลูกเป็นเมียลูกเขา ตะแลงอ่ะเจ้าปั่นจักรยานอ่ะตายไปแล้ว
เอาใหม่ เจนุชเนี่ยคือตามีลูกชื่อตาแลง
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนละคน
เอาใหม่ดิเออ
ไม่ใช่คนละคนนั้นจะอ้วนมันไม่รู้
เออ
แต่เป็นนั่นแหละเขาก็ไม่ค่อยชอบเป็นลูกเท่าไหร่เมื่อก่อนนี้
ไม่เอาจ้า